Líkaminn.
ร่างกาย ซึ่งจะมีคำศัพท์ที่ใช้เรียกในภาษาไอซ์แลนด์ได้อีกนะคะว่า
Kroppur.
หรือ
Búkur.
ทั้งสองคำนี้นะคะจะแปลว่าร่างกายหรือลำตัวนะคะ
Líkamshlutar.
อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย
Hönd.
มือข้างเดียว
Hendur.
มือสองข้าง
Handleggur.
แปลว่าแขน
Upphandleggur.
ต้นแขน
Úlnliður.
ข้อมือ
Herðar.
หรือว่า
Öxl.
แปลว่าหัวไหล่
Rass.
แปลว่าสะโพก แต่ถ้าเด็กๆนะคะ เราจะใช้คำว่า
Bossi. Andlit.
ใบหน้า
Öxl.
หัวไหล่
Upphandleggur.
ต้นแขน
Handarbak.
หลังมือ
Læri.
ขา
Rist.
หลังเท้า
Ökkli.
ตาตุ่ม ตรงนี้นะคะ
Hæll.
ส้นเท้า
Kálfi.
น่อง
Spjaldhryggur.
ก้นกบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
Bak.
หลัง
Hnakki.
ท้ายทอย
Höfuð.
ศีรษะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า höfuð ก็คือศีรษะ แต่ถ้าเป็นกะโหลกศีรษะจะเรียกว่า
Hauskúpa. Háls.
คอ
Geirvarta.
หัวนมนะคะ หัวนม
Olnbogi.
ข้อศอก
Nafli.
สะดือ
Mjöðm.
สะโพก แต่ถ้าสะโพกทั้งสองข้างจะเรียกว่า
Mjaðmir. Leggur.
แข้งหรือว่าหน้าแข้งนะคะ
Hæll.
ข้อเท้า
Tær.
นิ้วเท้า
Hné.
หัวเข่า
Læri.
ต้นขา
Mitti.
เอว
Magi.
หรือว่า
Kviður.
ก็คือหน้าท้อง
Bringa.
หน้าอก
Holhönd.
คำศัพท์ที่จะเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งได้ว่า
Undir höndunum.
ก็คือแปลว่ารักแร้นะคะ
Fótleggur.
ก็คือช่วงขาทั้งหมดนะคะ
Fótur.
เท้า
Yl.
ฝ่าเท้า
Jarki.
ข้างฝ่าเท้า
Litla tá.
นิ้วก้อย
Stóra tá.
นิ้วหัวแม่ตีน
Andlit.
ใบหน้า
Enni.
หน้าผาก
Auga.
ตา
Nef.
จมูก
Tennur.
ฟัน
Haka.
คาง
Vör.
ริมฝีปาก
Munnur.
ปาก
Kinn.
แก้ม
Eyra.
หู
Augabrún.
คิ้วข้างเดียว
Hár.
ผม
Framtennur.
ฟันหน้า
Augasteinn.
ดวงตา
Augnhár.
ขนตา
Augabrúnir.
คิ้วสองข้าง
Kollur.
กระหม่อม
Hálskirtlar.
ลูกกระเดือก
Augnlok.
หนังตา
Tunga.
ลิ้น
Fingur.
นิ้ว
Nögl.
เล็บ
Liðamót.
กระดูกข้อนิ้ว กระดูกข้อ
Úlnliður.
ข้อมือ
Litli fingur.
นิ้วก้อย
Baugfingur.
นิ้วนาง
Langatöng.
นิ้วกลาง
Vísifingur.
นิ้วชี้
Þumalfingur.
นิ้วโป้ง
Lófi.
ฝ่ามือ เรามาดูระบบต่างๆของร่างกายค่ะ
Meltingarfærin.
ระบบการย่อยอาหาร
Öndunarfærin.
ระบบการหายใจ
Blóðrásin.
ระบบการไหลเวียนโลหิต
Þvagfærin.
ระบบขับถ่ายทางเดินปัสสาวะ หรือว่าระบบขับถ่ายทางเดินอุจจาระ
Stoðkerfið.
กล้ามเนื้อและกระดูก
Taugakerfið.
ระบบประสาท
Skilningarvitin.
ระบบสัมผัส
Æxlunarfærin.
อวัยวะภายใน
Ónæmiskerfið.
ระบบภูมิคุ้มกัน
Munnur og kok.
ปากและลำคอ
Tunga.
ลิ้น
Munnvatn.
น้ำลาย
Vélinda.
หลอดอาหาร
Lifur.
ตับ
Gallblaðra.
ถุงน้ำดี
Kyngja.
กลืน
Tyggja.
เคี้ยว
Nýra.
ไต
Hjarta.
หัวใจ
Milta.
ม้าม
Blóð.
เลือด
Blaðra.
กระเพาะปัสสาวะ
Þvagrás.
ทางเดินปัสสาวะ
Blöðruhálskirtill.
ต่อมลูกหมาก
Pungur.
ถุงอัณฑะ
Eggjastokkur.
รังไข่
Hormón.
ฮอร์โมน ถ้านักเรียนไม่มั่นใจว่าอวัยวะส่วนไหนอยู่ตรงไหนหรือเรียกว่าอะไรนะคะ ก็ให้มาดูภาพเองนะคะ
Ég fékk gallsteinakast og gallblaðran var tekin.
ฉันเป็นนิ่วในถุงน้ำดี และได้เอาถุงน้ำดีออกไปแล้ว
Eruð þið svöng eða mett?
คุณหิวหรือว่าอิ่มหรือเปล่า
Það fer í taugarnar á mér.
มันทำให้ฉันเครียด ประโยคนี้ครูดาใช้บ่อยนะคะ เวลาไม่พอใจใคร ก็จะบอกว่า Það fer í taugarnar á mér
Móðurlíf.
ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ เวลาผู้หญิงไปตรวจหาโรคมะเร็ง ปากมดลูกก็จะต้องไปตรวจที่
Legháls, leggöng.
ก็คือช่องคลอดนะคะ
Eggjastokkur.
ท่อรังไข่
Eggjaleiðari.
ก็คือรังไข่ อวัยวะเพศชายจะเรียกว่า
Typpi.
นะคะ จะเป็นตรงนี้ แต่ถุงอัณฑะจะเรียกว่า
Pungur.
อวัยวะเพศหญิงจะเรียกว่า
Klof.
Klov โรคหนองในเทียมนะคะ ก็คือเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเพศสัมพันธ์นะคะ หรือว่าแม่มาสู่ลูก จะเรียกว่า
Klamydía.
มาดูอวัยวะภายในค่ะ
Innyfli, garnir.
ลำไส้
Botnlangi.
ไส้ติ่ง
Ristill.
ไส้ใหญ่
Endaþarmur.
ไส้ตรงทวารหนัก ถ้านักเรียนไม่เข้าใจว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็ให้มาดูภาพเอาเองนะคะ เอ่อ คำว่า magi ซึ่งถ้าเราใช้เกี่ยวกับระบบภายในนะคะ ก็จะแปลว่ากระเพาะอาหาร แต่ถ้าว่าพูดถึงดูจากภายนอกก็จะเรียกว่าหน้าท้องนะคะ
Hefur þú fengið botnlangabólgu eða botnlangakast?
คุณเคยเป็นโรคไส้ติ่งแตกไหม
Já, ég var skorin upp og botnlanginn tekinn.
ใช่ ฉันเคยได้รับการผ่าตัด และก็เอาไส้ติ่งออก
Ég fæ stundum ristilkrampa ef ég er í vandræðum með hægðirnar.
ในบางครั้ง ฉันจะเกร็งในลำไส้ใหญ่ และจะทำให้เกิดปัญหาในการถ่ายอุจจาระ
Heili,
สมอง
andlitsbein,
กระดูกใบหน้า
rifbein,
ซี่โครง
viðbein,
กระดูกไหปลาร้า
Hryggur,
กระดูกสันหลัง
bein,
กระดูก
beinagrind,
โครงกระดูก
liðamót,
เอ็นข้อต่อ
Liðbönd í úlnlið.
กระดูกข้อต่อที่ข้อมือ
Liðamót í úlnlið og hendi.
กระดูกข้อต่อที่ข้อมือและและตรงข้อมือ
Hnéliður.
ข้อเข่า
Mjaðmaliður.
ข้อต่อสะโพก สังเกตนะคะว่าคำว่า liðamót ก็คือข้อต่อต่างๆ จะเป็นข้อต่อของเข่าหรือว่าข้อต่อของข้อมือหรือแขนนะคะ
Súrefni.
ออกซิเจน
Lungu.
ปอด
Hósti.
ไอ
Hnerri.
จาม
Barkakýli.
กล่องเสียง
Sinaskeiðabólga.
โรคข้อต่ออักเสบ โรคนี้นะคะจะเป็นกับคนที่เวลาต้องตัดนะคะ หรือว่าต้องหั่นอะไรจับมีดนานๆประมาณนั้นนะคะ
Fara úr lið.
กระดูกหลุดหรือว่าข้อเคลื่อน เรามาดูอวัยวะ หรือว่าสัมผัสทั้งห้านะคะ จะมีรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ก็คือความรู้สึกนะคะ
Með hvaða skynfæri sérð þú?
คุณมองเห็นด้วยระบบสัมผัสอะไร
Með hvaða skynfæri heyrir þú?
คุณได้ยินด้วยระบบสัมผัสอะไร
Með hvaða skynfæri finnur þú bragð?
คุณรู้รสชาติด้วยระบบสัมผัสอะไร
Með hvaða skynfæri finnur þú lykt?
คุณได้กลิ่นด้วยระบบสัมผัสอะไร
Með hvaða skynfæri nemur þú sársauka?
คุณรู้สึกเจ็บด้วยระบบสัมผัสอะไร เช่น
Ef nagli stingst upp í ilina á þér.
ถ้าตะปูตามฝ่าเท้าของคุณ
Bragð,
รสชาติ
nef, lykt,
ก็คือกลิ่น
snertiskyn,
ก็คือระบบสัมผัส
sjón,
การมองเห็น
heyrn.
การได้ยิน
Hvernig væri ef þú sæir illa?
มันจะเป็นอย่างไรถ้าคุณมองเห็นไม่ชัด
Heyrðir illa?
คุณได้ยินไม่ชัดเหรอ คือระบบการได้ยินของคุณเนี่ยไม่ดีใช่ไหม
Fyndir ekki bragð?
ไม่รู้รสชาติใช่ไหม
Fyndir ekki lykt?
ก็คือไม่ได้กลิ่นใช่ไหม
Greindir ekki sársauka?
ไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหม